หวัดดีพี่น้อง บงกช แชนแนล มื้อนี้อาหารจานเดียวอีกแล้วพี่น้อง ตับไก่กับข้าวเหนียวพี่น้อง สิมาบ่ายข้าวซื่อๆ ซื่อๆ นี่แหละอยากกินพี่น้องเอ้ย เมนูนี้บ่ได้กินมาหลายสิบปีแล้วพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน มารำลึกถึงความหลังสมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้อง มา มา มาแซ่บนำยายบงกช ก่อนสิกินก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง มา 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 มาแซ่บๆ นำยายบงกช ข้าวเหนียวอุ่นใหม่ๆ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ติดมืออีกแล้ว บ่ายตับไก่กับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย สมัยเป็นเด็กน้อย นี่แซ่บๆ พี่น้อง บ่กินอิหยัง บ่คิดอยากอิหยัง คิดอยากอันนี้ล่ะมื้อนี้ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะสมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำยายบงกช ผู้ใดเป็นคนอีสานสิฮู้อยู่ดอก อันเพิ่นเป็นคนภาคกลางอาจสิบ่เข้าใจปานใด แซ่บพี่น้อง แนวพ่อแม่เอาป้อนเด็กน้อยสมัยตะกี้แหม ใหญ่มาแล้วบ่ได้กิน ก็เลยคิดพ้อ ก็เลยคิดอยาก กินแบบนี้ละเพียวๆ ปกติคนอีสานก็สิโรยเกลือเนาะ อันนี้ยายหมักได้ที่แล้ว มีความเค็มแล้ว ก็เลยบ่ต้องใส่เกลือพี่น้อง แซ่บ มีข้าวเหนียวอยู่ปั้นหนึ่ง เลยอุ่นใส่หม้อหุงข้าวมื้อเช้าเนี่ย ปกติว่าสิตำน้ำพริกกะปิ มื้อนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่า กินเครื่องในไก่ซะก่อน มื้อนี้หิวข้าวแฮงพี่น้อง บ่หลายใหญ่ห่างเลย <laughs> ยายบงกชหิว มื้อนี้หยุมเอา หยุมเอาเด้อพี่น้องหิว เว้าหน่อยๆ กินคำใหญ่ๆ ตัดสวด สมัยเป็นเด็กน้อยก็บ่ได้กินหลาย เป็นตับบ่หลายปานนี้พี่น้อง อยู่บ้านนอกไก่ตัวเดียวเนาะ ฆ่าแล้วก็นั่นล่ะ ซุมื้อมันบ่อึด บ่คือสมัยซุมื้อนี้ แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ทีแรกยายว่าสิย่างตับ มันเสียเวลา เลยอบใส่หม้อ โอเคแล้วพี่น้อง ตับบ่ายข้าวเหนียว เมนูบ้านๆ เนี่ยสุดแซ่บเลยพี่น้อง แซ่บขนาด อุ้ย หิว หิวแฮงพี่น้อง บ่มีเวลามองกล้องนะ <laughs> แค่บางคนหิวหลาย บ้านยายเอิ้นว่า ตับหม่องข้าว ภาษาผู้ไทยเขาเอิ้น แต่ภาษาลาวอีสานจะเอิ้นว่าบ่ายเนาะ ตับบ่ายข้าว ภาคกลางจะเอิ้นจั่งใดบ่ฮู้ เห็นบ่พี่น้อง ในที่สุดก็อิ่ม มันสิยากหยัง แต่ว่ากินโปมจักหน่อยแค่นั้น โอ้ แค้นพี่น้อง แค้นอยู่เด้อ กินแต่ตับนี่บ่กินอันนั้น บ่กินข้าวบ่ได้พี่น้อง แค้น บ่มีแนวพาลง ต้องเอาน้ำรองลง แต่ว่ามันก็แซ่บ บ่ได้กินโดน ในที่สุดก็อิ่มพอดี เจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมื้ออื่นว่ายายบงกชสิหาอิหยังสู่กิน